อ่ะคันนี้ก็คือตัวเทอร์โบนะครับจะเป็นสไตล์เทอร์โบคู่ตัวท่อก็เป็นท่อไทเทนะครับเทอร์โบมีการไล่2ตัวแบบนี้นะครับ ID ก็มีการ CNC ขึ้นใหม่เหมือนกันนะครับเป็นงาน milling เหมือนกัน คือแบบเฮ้ย สีสวยมากพอเปิดเครื่องมาคือแบบดูเด่นแต่ถ้ามันปิดฝากระโปรงไปเนี่ยรถก็จะดูแบบดูมีอะไรด้วยสติกเกอร์ที่เขาคาดไปแล้วก็ทรงรถที่จัดไว้ สวัสดีครับแล้วเราก็ยังอยู่กันที่งาน Motor Expo ครับกับรถคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถไฮไลท์ของงานก็ว่าได้ถึงแม้ว่าเขาจะแอบจอดอยู่ก็ตามต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยจอดแบบติดกันแน่นมากนะครับแต่ด้วยความโดดเด่นของรถคันนี้นะครับทำให้ยังไงก็ต้องมองเห็นนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถจาก Lucky Shop นะครับ ซึ่งห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นคันแรกๆเลยที่เป็นสไตล์นี้นะครับเป็นห้องเครื่องสีม่วงนะครับจริงๆรถคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นคอนเซปต์สีม่วงขาวชมพูนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยมีการทำเป็นฝา milling นะครับเป็นฝา CNC หรือเรียกฝา billet นั่นเองนะครับนี่เป็นฝาที่ CNC ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีแบบตัวปิดต่างๆนะครับนี่ตรงนี้คือตัวเปิดไว้สำหรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสำหรับเติมน้ำมันเครื่องนะครับ งานสวยมากตามสไตล์ของตัว Lucky Shop เขาเลยส่วนของตัว ID นะครับ ID ก็มีการ CNC ขึ้นใหม่เหมือนกันนะครับเป็นงาน milling เหมือนกัน คือแบบเฮ้ย สีสวยมากสำหรับใครที่แบบว่าอยากที่จะแต่งห้องเครื่องเป็นลักษณะสไตล์แบบเล่นสีนะครับอันนี้ก็สวยนะเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะแบบได้สีแล้วมันจะสวยขึ้นมาขนาดนี้นะครับเพราะเราไม่ค่อยเห็นใครทำอ่ะคันนี้ก็คือตัวเทอร์โบนะครับจะเป็นสไตล์เทอร์โบคู่นะครับ นี่เลยตัวท่อก็เป็นท่อไทเทนะครับเทอร์โบมีการไล่2ตัวแบบนี้นะครับ เฮ้ยมันสวยมากงานไทเทตัวท่อเองการเดินท่อต่างๆก็คือจะเป็นแบบสมมาตรเลยเท่ๆนะครับนี่แล้วก็เขามีลูกเล่นของเขานะก็คือเป็นการสวมตัวท่อเข้าไปโดยการที่แบบทำเป็นลายไฟเสร็จปุ๊บสวมเข้าไปตรงนี้เป็น Lucky Shop แล้วก็เป็นลายไฟนะครับนี่ตัวกระปุกน้ำมันเบรกนะครับก็ขึ้นใหม่นะครับเป็นงานขึ้นใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็คุมธีมด้วยการใช้หัว fitting นะครับเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ เฮ้ยมันสวยมากใช้วาล์วปลดด้วยเห็นป่ะนี่เป็นวาล์วปลดด้วยสามารถแบบปลดออกได้ อันนี้คือแบบ คุมธีมคุมสไตล์สวยมากแล้วก็ฝั่งตัวหม้อน้ำกับอินเตอร์เองก็เหมือนกันนะครับตัวหม้อน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับแล้วก็จะมีพัดลมไฟฟ้าด้านหลังซึ่งตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ยก็ไดเป็นสีม่วงนะครับตัวขายึดต่างๆนะครับ ไดเป็นสีม่วงหมดเลยเห็นไหม แล้วก็คุมธีมด้วยการใช้สีดำ powder coat นะครับ พ่นกับอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหม้อน้ำทั้งตัวอินเตอร์นะครับโหคือแบบสวยมาก แล้วที่สำคัญเลยในเรื่องของตัวทรงรถเองก็เหมือนกัน คันนี้มีการจัดทรงรถแล้วนะครับ แล้วก็มีการเล่นลวดลายในตัวสติกเกอร์ให้เป็นสีชมพูคาดดำแบบนี้นะครับนี่แล้วก็มีลิ้นด้านหน้าที่เป็นลิ้นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนี่แล้วก็จะมีคาดตรงกลางรถเลยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคาดเป็นสีชมพูตัดดำนะครับ ขึ้นไปถึงตัวหลังคาด้วยนะครับ สวยมากนี่แล้วก็มาฝั่งนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยใช้ล้อนะครับ เป็นล้อตัว 96M นะครับ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าล้อตัวนี้สามารถหลบเบรกได้นะครับ คันนี้เนี่ยใช้เป็นเบรกตัว Brembo นะครับ แล้วก็ทำเป็นสีชมพู hub กลางก็เป็นสีชมพู คือแบบคุมธีมจัดล้อก็เป็นสีชมพูที่ดูดินะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ด้านข้างๆแบบนี้ มีคำว่า Lucky Shop คือคุมธีมได้สวย นะครับ คุมธีมได้สวยมากๆ แล้วก็คันนี้จริงๆอ่ะเขาจะมีถังน็อตนะเขาก็จะมีหัวฉีดน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับ สวยมากอ่ะ คือดู clean clean แต่แบบพอเปิดเครื่องมาคือแบบดูเด่น แต่ถ้ามันปิดฝากระโปรงไปเนี่ย รถก็จะดูแบบดูมีอะไรด้วยสติกเกอร์ที่เขาคาดไปแล้วก็ทรงรถที่จัดไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหมพอเห็นเบรกเห็นอะไรแบบจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันคุมธีมสีชมพูได้สวยมากนะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังเบรกหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เปลี่ยนเบรกเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นเบรก Brembo นะครับ เป็น4 pot นะครับ แล้วก็ตัวจานก็จะเป็น hub กลางสีชมพูเหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นนะ จริงๆแล้วเราไม่ค่อยเห็น hub กลางสีชมพูเท่าไหร่เลย แต่คันนี้ hub กลางสีชมพู แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านหลังถังน็อต ทำเป็นสีชมพูด้วยอ่ะ คือแบบ ต้องการให้ธีมมันชัดเจนนะครับ ก็เลยทำให้ ถังน็อตก็ต้องทำสีชมพูเหมือนกัน ก็คือเป็นสีชมพูมุกๆเลยนะครับ แล้วก็มีการขึ้นในเรื่องของงานค้ำนะครับ เป็นงานค้ำจาก iron bar นะครับ คันนี้นี่ขึ้นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่าไม่เหมือนใครไม่ซ้ำเลยนะครับ งานค้ำคือสวยมากนะครับนี่ก็คือเป็นงานไดทองนะครับ ประกบกับตัวถังที่เป็นถังสีชมพูโอ้ยมันเข้ากันมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของถาดแบตนะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นถาดแบตที่ทำมาเพื่อที่ประกอบกับค้ำตัวนี้เลยนะครับ มีลูกเล่นตรงนี้ด้วย มันโล่งไง ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ สติกเกอร์ที่เราเห็นคาดจากข้างหน้ามาก็จะคาดมาถึงตัวกระจกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคาดมาที่ฝาท้ายแบบนี้ นะครับ ยังไม่แค่นั้นนะ ต้องหันมาจากฝั่งนี้ เราจะเห็นตรงนี้มีค้ำอีก1ชิ้น เราไม่อยากไปเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ค้ำตัวนี้ก็เป็นอีก1ชิ้นนะครับ ที่ทำรับเข้ากันสวยงามมาก นี่ เท่มาก คันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นรถไฮไลท์นะครับจาก Lucky Shop เลย คือต่อให้จะจอดแน่นขนาดไหนก็แล้วแต่ รถคันนี้ก็ยังมองเห็นอยู่ดี เพราะว่าดูเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยนะครับโอเค ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับจากงาน Motor Expo สำหรับใครมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาดูรถคันนี้นะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าว่าคลิปถัดไปจะเป็นอะไรคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นรถคันไหนนะครับฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ